คุณเคยจินตนาการถึงคนคนหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าฉลาดที่สุดในหมู่คนรวย และรวยที่สุดในหมู่ผู้รอบรู้บ้างไหมครับ
โอ้ยแค่ฟังก็เหมือนตัวละครในซีรีส์ฝรั่งแล้วค่ะ perfect แบบไร้ที่ติใช่ไหมคะ
ในแง่สมองน่ะใช่เลยครับ แต่ในชีวิตจริง เขาเป็นคนที่ขี้อายที่สุดในจักรวาลนี้เลยก็ว่าได้ ถึงขั้นสร้างบันไดหลังบ้าน เพิ่มขึ้นมา เพื่อจะได้ไม่ต้องเดินสวนกับแม่บ้านตัวเองครับ
ฮะ สร้างบันไดเพื่อหลบแม่บ้าน คนนี้คือใครคะเนี่ย
เขาคือ Henry Cavendish ครับ นักวิทยาศาสตร์แห่งศตวรรษที่ 18 ผู้ที่ทั้งโลกต้องยอมรับว่าเป็นอัจฉริยะที่ถูกซ่อนไว้ และวันนี้จะพาทุกคนไปดูว่าทำไมคนที่ไม่กล้ามองหน้าใคร ถึงกลับเป็นคนที่วัดน้ำหนักโลกได้ครับ
คาเวนดิชเกิดในครอบครัวชนชั้นสูงค่ะ บ้านรวยระดับที่เขาไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตก็ยังไหว
แต่แทนที่จะเอาเงินไปเที่ยวไปปาร์ตี้ คาเวนดิชกลับใช้เงินไปกับสร้างห้องทดลอง อยู่กับกล้องดูดาว กับขาแกะที่เขากินทุกเย็นเป็นเวลาหลายสิบปี
แล้วถ้าเป็นคนรับใช้ผู้หญิงล่ะคะ
เขาจะไม่พูดด้วยเลยครับ เขียนโน้ตสั้นๆ วางไว้ที่โต๊ะ แล้วเดินหนี และถ้าเผลอเดินสวนกับแม่บ้านนะครับ แม่บ้านจะโดนไล่ออกทันที คือจริงจังในระดับที่สร้างบันไดหลบผู้หญิงขึ้นมาใหม่อีกชุดหนึ่ง
โอ้โห เรียกว่าเขากลัวผู้หญิงระดับสร้างโครงสร้างใหม่เลยนะคะ
ความกลัวสังคมของเขาเนี่ยแหละครับ กลายเป็นจุดแข็งที่ผลักดันให้เขาเป็นนักทดลองที่แม่นยำที่สุดในยุคนั้น
ยังไงคะ
เขาเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างในชีวิตประจำวันเป๊ะมากๆ ต้องเดินเส้นเดิม กินของเดิม เจอคนเดิม หรือไม่เจอเลยจะดีที่สุด พอมาอยู่ในห้องทดลอง เขาก็ควบคุมทุกตัวแปรในระดับ แม้แต่ลมหายใจก็ห้ามเข้าไปป่วนการทดลอง
แล้วเขาทำการทดลองอะไรที่เจ๋งๆบ้างคะ
เขาคือคนแรกที่ชั่งน้ำหนักของโลกได้ครับ ด้วยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Torsion Balance
อุปกรณ์แบบไหนคะ ฟังดูเหมือนอาวุธในเกมไซไฟเลยค่ะ
มันคือคานไม้ที่แขวนไว้ด้วยเส้นลวดบางๆ มีลูกตุ้มเล็กสองข้าง แล้ววางลูกตุ้มใหญ่ใกล้ๆ แรงดึงดูดระหว่างลูกตุ้มใหญ่กับลูกตุ้มเล็ก จะทำให้คานบิดไปนิดเดียว แค่ประมาณ1ใน 50 ล้านของน้ำหนัก เขาก็จะส่องจากข้างนอกด้วยกล้องโทรทัศน์ เพราะไม่อยากให้อุณหภูมิร่างกายของตัวเองไปรบกวนระบบครับ
บ้าพลังสุดๆ ค่ะ แล้วผลที่ได้คือ
เขาคำนวณได้ว่าความหนาแน่นของโลกอยู่ที่ประมาณ 5.448 กรัมต่อเซนติเมตรกำลัง3ซึ่งคลาดเคลื่อนจากค่าจริงในยุคเรานี้แค่ 1%เท่านั้นครับ และจากตรงนี้ก็สามารถใช้คำนวณค่าคงตัวโน้มถ่วงสากลหรือ G ได้ด้วยครับ
ก็คือโลกทั้งใบรู้ว่าตัวเองหนักแค่ไหน เพราะชายที่ไม่ยอมมองหน้าใครคนนี้ล่ะค่ะ
แต่แค่นี้ยังไม่พีคสุดใช่ไหมครับ
ยังค่ะ เพราะเขายังค้นพบกฎของคูลอม และกฎของโอห์มก่อนเจ้าของชื่ออีกค่ะ
อะไรนะครับ แล้วทำไมไม่มีชื่อเขาในกฎพวกนั้นเลยล่ะคะ
เพราะเขาไม่เคยตีพิมพ์ค่ะ เขาเขียนทุกอย่างไว้ในสมุดบันทึกส่วนตัว และไม่เคยเอาออกมาเผยแพร่เลย
แสดงว่าเขาแค่อยากรู้เฉยๆ ไม่ได้อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองรู้
ถูกต้องเลยค่ะ แถมตอนทดลองเรื่องไฟฟ้า เขาไม่มีเครื่องมือวัด เลยใช้ร่างกายตัวเองเป็นมิเตอร์
หมายถึงว่า
เขาปล่อยไฟจากขวดเลเดนจาผ่านตัวเอง แล้วเทียบว่าการช็อตมันเจ็บขนาดไหน เพื่อประเมินความแรงของกระแสไฟค่ะ <laughs> เรียกว่าเอาวิธีการทดลองแบบ DIY plus hardcore มาผสมกันสุดๆ
แล้วโลกรู้ได้ยังไงครับว่าคาเวนดิชมีผลงานซ่อนอยู่
ศตวรรษต่อมาค่ะ เจมส์ เคลิร์ก แม็กซ์เวลล์ได้รับสมุดโน้ตของคาเวนดิชมา แล้วค่อยๆ ถอดรหัสและตีพิมพ์ กลายเป็นเรื่องใหญ่ในวงการวิทยาศาสตร์ เพราะมันคือวิทยาศาสตร์ที่หายไป 100 ปีเลยค่ะ
คือผลงานที่เปลี่ยนโลก แต่เจ้าของไม่เคยอยากเปลี่ยนโลก สุดท้ายมีคนรุ่นหลังมาเปิดเผยให้แทนสินะครับ
ใช่ค่ะ และเพื่อเป็นเกียรติเขาจึงได้ชื่อเป็น Cavendish Laboratory ที่ Cambridge ซึ่งต่อมาก็เป็นที่ที่ค้นพบทั้งอิเล็กตรอน นิวตรอน และโครงสร้าง DNA เลยค่ะ
จากชายที่ไม่กล้ามองหน้าใคร กลายเป็นชื่อของห้องทดลองที่เปลี่ยนโลก วิทยาศาสตร์บางทีก็มีบทกวีของมันเองนะครับ
และนั่นคือ Henry Cavendish ชายผู้ชั่งน้ำหนักโลก แต่กลับไม่เคยชั่งน้ำหนักตัวตนของตัวเองต่อหน้าคนอื่น อัจฉริยะที่ไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือ แค่ต้องการเข้าใจธรรมชาติเท่านั้นค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกสนุกได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ